เรียน driver ครั้งที่หนึ่ง เยี่ยมมากหลังจากเราเล่นเหล็กแล้วก็ หัวไม้สามมาแล้วนะครับคนชั้นที มาฝึกให้พี่เขา ใช้ driver ลูกที่หนึ่ง เราต้องการ3ลูก เอาหน้านิ่งพี่ เซตตัวดีๆครับขยับขาขยับแข้งได้นะ relax ข้อมือ relax เนี่ยพี่ ทำปรับ โอเคหันไปมองเป้าข้างหน้าครับ มองลูกกับหน้าไม้แล้วผลักยาวได้เลย หนึ่ง และสอง หน้าไวไปนิดนึงพี่ ให้หน้าเราอยู่หลังลูกตลอดผลักไปหาตึกดำเลยพี่ มองไปนะฮะตึกดำฝั่งขวา ผลักให้มันแบมือไป หนึ่ง และสองเยี่ยมมากพี่ ตก70 ยาร์ดวิ่งอีกนะฮะก็จะมี90อยู่ เรียนครั้งที่หนึ่ง ขาดเรียนมา2 สัปดาห์พลังจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็ได้อยู่ 5 ลูกเข้าเป้า3 ลูกถือว่าดีมากแล้วนะฮะ ไปต่อพี่ หนึ่งและสอง เทมโปดีพี่จุก พี่จุกดึงหน้าไว้ดึงหน้าไว้ปล่อยให้มันโยนขึ้นสู่ท้องฟ้า มองหน้าไม้นะครับมองหน้าไม้ตอนมันเข้าบอลแล้วขึ้นสู่ท้องฟ้าให้มันสูงขึ้นไป หมุนขาหมุนขาขวาเพิ่มเติมเข้าไปครับพี่ ให้มันมีพลังมากขึ้น เราจะได้ระยะไกลขึ้น หนึ่งและสอง ลูกลอยดีนะครับ ลอยดีวิถีสวย ไล่ไปอีกพี่จุก วัยหลังเกษียณนะครับ61 ปีแล้ว ที่มาซ้อม กีฬา เติมขวาพี่เติมขวา พี่จุกครับเติมขวาผลัก